ครับ สวัสดีครับผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพกขนาด ใหญ่นะครับ เอ่อ ด้ามเกินมือเลยนะครับผม ก็เป็นของ Spyderco นะครับ Spyderco นะครับผม เอ่อ ตัวนี้สำเนาจีนนะครับ เป็นรุ่น เอ่อ Military สำหรับกองทัพนะครับผม อันนี้ก็ดั้งเดิมก็คือ ครอบครัวซื้อ ให้ ญาติติดตัวไป ออกรบนะครับ หรือว่าไปประจำการนะครับ ก็จะมีความอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ด้ามเนี่ยจับได้ดีแล้วก็เต็มมือนะครับ เกินมือมานิดนึงนะครับผม ใบนะครับ เดี๋ยววัดให้นะครับ ใบก็จะเป็นยาวกำลังดีนะครับ สี่นิ้วครึ่งถึงจุดหมุนนะครับผม ส่วนด้าม ด้ามก็ยาวห้านิ้วครึ่งนะครับ สี่ห้าเก้าแล้วก็ สิบนะครับ ยาวกลางสุดนี่สิบนิ้วนะครับผม โอเคก็เป็นตัวที่ไม่ธรรมดานะครับ ก็ประวัติประมาณนั้นแล้วก็ทำให้โด่งดังนะครับเล่มนี้แล้วก็อึดถึกทนนะครับผมแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ Copy from China นะครับ เอ่อ ให้ดูโลโก้นะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ อันนี้เขียนว่า Spyderco นะครับ อันนี้สเปคของตัว Stainless Steel ก็คือ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ บี นะครับ ขึ้นเงาดีนะครับ แข็งแรงนะครับ เอ่อ ร้านลับคมให้แล้วโดยใช้หนังแบบนี้นะครับ หนังนี้ร้านมีขายแล้วนะครับผม ใครสนใจใครหาไม่ได้ก็ เอ่อ มากดซื้อได้นะครับผม ทักมาได้นะครับ แผ่นใหญ่นะครับเนี่ย แผ่นประมาณนี้ครับ ฝ่ามือนะครับผม อันนี้ก็คราบที่รับนะครับผม ก็อันนี้ร้านใช้บัสโซลงช่วยนะครับ จะได้เกิดความเงางามขึ้นมาเพิ่มด้วยประมาณนั้นนะครับผม โอเค ด้าม จี สิบ ลายผ้าซาตินนะครับ อ่า แล้วก็สีเนี่ยลงเป็นสีลายพรางให้นะครับ เอ่อ ร้านมีสีดำด้วยนะครับ ล็อกแบบ liner lock หรือลายล็อกนะครับ ก็จะขับไปที่โคนใบอย่างนี้นะครับ พับเก็บมือเดียวได้ เปิดก็ ร้านก็โชว์เป็นนิ้วชี้นะครับ ก็เนี่ยดีดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็สะบัดออกไปนะครับผม หรือว่าจะจะช้าก็โป้งกดเข้ารูแล้วก็ หมุนขึ้นไปนะครับปลดล็อก ชี้รวบเข้ามานะครับ อ่าครับผม ด้านหลังมีคลิปเหน็บให้แข็งแรงนะครับ รุ่นนี้ อึดถึกทนนะครับ อ่า ลื่นให้เหมาะสมกับ มีดแล้วนะครับพอดี นี่อ่าต้องเป็นจังหวะเงียบพอดีที่ผมแคบมากครับช่วงนี้ โอเคเงางามมามาดูกันความคมกันนิดนึงนะครับกระดาษ เอ สี่ ธรรมดานะครับผม ตัดเลยนะครับ ตัดบางๆเบาๆให้เห็นนะครับ โอเคคมแล้วนะครับ ก็เทคนิคสะบัดกับหนังหรือถูกับหนังนี่ดีนะครับก็ขึ้นเงาแล้วก็คมกริบเลยนะครับผม ก็สนใจยังไงก็ทักมาได้นะครับราคาไม่แพงนะครับ ตัวใหญ่กำลังดีนะครับ ใครชอบตัวใหญ่ๆแล้วก็คล่องแคล่วไม่อวบไม่อ้วนนะครับ กำลังดีก็เช็คมาได้นะครับนิ้วชี้เขี่ยแล้วก็ช่วยสะบัดขึ้นไปนะครับ โอเคครับเอาคลิปสั้นๆนะครับ ลงไว้เท่านี้ก่อน สนใจยังไงทักมานะครับ โอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ